สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมก็ได้ พ่อจารย์ ผมก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันให้ทุกคนได้ฟังครับ ผมเสียดายครับ ผมต้องยอมรับว่าผมเสียดายจริงๆ ว่าเลขลาวเป็นหยังถึงบ่ฮอดเลขใหญ่จักเทื่อ เว้าปั๊บ ออกน้อยปั๊บ ออกน้อยปั๊บ ผมแปลกใจจริงๆ ครับ งวดนี้ผมคิดว่านะ อาจจะถึงเลขใหญ่ อาจจะฮอดเลขใหญ่ครับ ผมมั่นใจ ความรู้สึกผมแหม ผมว่าเป็นหยัง ว่าฝันของเรา เลขของเรางวดนี้อาจจะฮอดเลขใหญ่ เพราะว่ามันมีความแปลกครับ แปลกมากๆ เดี๋ยวลองฟังเบิ่งครับ อาจจะถึงเลขใหญ่จริงๆ ก็ได้ครับ เลขฝันพ่อจารย์ งวดที่ผ่านมาครับ ฝันเราเนาะ เข้าตรงๆ ครับ เข้าฮานอย ฮานอย ฮานอย โอ้ย มันบ่ฮอดใหญ่จักเทื่อครับ มื้อนี้แหละ ผมสิเว้านี่ ผมคิดว่าอาจจะถึงเลขใหญ่ บ่ได้การันตีเลยครับ แต่ว่าความรู้สึกว่าอาจจะถึงเลขใหญ่จริงๆ ก็ได้ ฝันเรางวดนี้ครับ ฝันแปลกกว่าทุกงวด ปกติผีจะบอกเลข ผีจะเขียนเลขให้ มันก็เลยบ่ฮอดเลขใหญ่ งวดนี้ครับ บ่มีผีเขียนให้ บ่มีหยังเขียนให้ แต่ว่าพ่อลาวถามเองเลยครับ แปลกครับ งวดนี้พ่อลาวถามเลขจากผีเองเลย เดี๋ยวครับ ลองฟังความฝันของพ่อจารย์ดู ผมก็ยังว่า เออ แปลกพ่อ งวดนี้ฝันพ่อแปลกแฮง อาจจะมาก็ได้งวดนี้ ฝันที่ว่าผมจะเล่านี่คือเป็นความฝันของพ่อจารย์นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 65 ถ้าถามว่าเลขงวดเมื่อกี้เข้าบ่ 497 กับ 097 ครับ มันบ่มาเลขใหญ่ครับ มันไปเลขน้อย เลขหยังซั่น ส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความฝันของพ่อจารย์ครับ ฝันพ่อจารย์เพิ่นฝันเลยครับ หลังจากที่เลขออก คือตอนแลงของวันที่ 16 เลย ก็คือตื่นเช้ามาเป็นวันที่ 17 <coughs> พ่อจารย์เพิ่นฝันว่า เพิ่นอยู่หม่องใดสักหนึ่งครับ เป็นคล้ายๆ เรือนไทย เป็นคล้ายๆ ศาลา ช่วงนั้นก็คือน้ำมันท่วมครับ น้ำท่วมแบบเต็มเลยครับ มองซ้ายมองขวาเนี่ยคือน้ำเต็มเลยครับ บัดพอเพิ่นยืนแนมครับ เพิ่นยืนแนมใกล้ๆ ครับ ก็มีน้ำล้นตลิ่งมาเลยครับ น้ำนี่สุดลูกหูลูกตาเพิ่นว่า แต่ว่าสิ่งที่มากับน้ำ สิ่งที่มากับน้ำ มันแปลกครับ มันบ่แม่นขอนไม้ มันบ่แม่นผักตบชวา มันบ่แม่นเรือ แต่มันเป็นโลง โลงลอยมากับน้ำครับ ไม่ใช่แค่โลงเดียวเพิ่นว่า คือโลงเนี่ย มันลอยต่อท้ายกันมาเลยเพิ่นว่า ลอยต่อท้ายกันมาเลย แต่ว่าโลงลอยมา บัดพอลอยมาเสร็จปุ๊บ มันวนครับ มันวนเหมือนกับน้ำวนครับ ต่อมาอยู่ต่อหน้าเราสิครับ ลอยมาแต่บ่ไกลแล้ว แต่ว่ามันมาวนอยู่ต่อหน้าเรา คือโลงเนี่ยมีทั้งหมดห้าโลงนะครับ ห้าโลง โลงศพนะครับ อันนี้คือโลงศพ บ่แม่นโลงศพเก่านะครับ โลงศพงามเหลื่อม คล้ายๆเหลื่อมสีทอง สีมรกต สีเพชรจังซี้นะครับ โลงบักงามหนึ่งครับ ลอยมาคือเรือจังซี้นะครับ แต่ว่าโลงห้าโลงนั่นคือจะผูกเชือกกันทั้งห้าซี้นะครับ ก็เลยแบบลอยเคียงกันมาซี้ครับ ลอยต่อถอยกันมา ห้าโลงครับ มาหมุนอยู่ต่อหน้าเรา บัดพอหมุนอยู่ต่อหน้าเราครับ เป็นหมุนวงกลมอยู่ แล้วก็มีไอ้ จักคนหรือจักหยังครับ ผมคิดว่าน่าจะบ่แม่นคนดอก เพิ่นก็บอกว่า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอาเฮือนมาให้ข่อยแหน่ ว่าซั่น โอ้ย ขนคิงลุก บ่ฝันซื่อๆ ขนคิงลุก พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอาบ้านมาให้ข่อยแหน่ ข่อยบ่มีบ้านอยู่ ขนคิงลุกจริงๆ ครับนี่ นี่ ขนาดบ่แม่นฝันผมเด้ ผมบอกซื่อๆ ศพนั่น เพิ่นบอกว่า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอาบ้านให้ข่อยแหน่ ข่อยบ่มีบ้านอยู่ พ่อเฒ่าจานครับ เพิ่นก็ได้ยิน เพิ่นก็เอาไม้เขี่ยครับ เอาไม้เขี่ยดึงมาจากกลางห้วยก็ได้สินะครับ เอาไม้เขี่ย เขี่ยมาแล้วเพิ่นก็เอา จับได้เชือก เพิ่นก็ดึงโลงขึ้นมาครับ ดึงมาโลงเดียว แต่มันพ่วงกันครับ พ่วงมาทั้งห้าโลงเลยครับ บัดพอมาห้าโลงเสร็จปุ๊บ พ่อเฒ่าจานลาวก็เอามัดกับฮั้ว ฮั้วอยู่ไอ้เรือนไทยที่ว่าลาวยืนอยู่ครับ บัดพอยืนเสร็จปุ๊บ ลาวก็เอาโลงโลงหนึ่งครับ ลาวแกะ ลาวก็เอาให้ไอ้ผีตัวนั้นไปครับ ลาวก็เลยถามว่า เอ้า แล้วเจ้าบ่มีเฮือนอยู่บ่ เจ้าคือมาขอเฮือนข่อย บ่จ้า บ่มีเฮือน ถามแค่นี้ครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็เข้าไปในโลงครับ พ่อเฒ่าจานลาวก็ไปเปิดโลงอีกสี่โลงครับ มีแต่โลงศพครับ แต่ไม่มีศพนะครับ มีแต่โลงเปล่า แต่ไม่มีศพ สรุปว่า ไอ้ที่ว่าขอบ้านน่ะ คือคนนั้นเป็นศพครับ คือศพคนหนึ่ง ก่อนที่ว่าผู้หญิงนั่นสิลงไปนอนศพกับพ่อใหญ่จาน หรือพ่อจานนะครับ ลาวก็ไปก้มเบิ่ง แล้วก็บอกว่า นางจักปีแล้วว่าซั่น นางจักปี ไอ้ศพคนนั้นครับ บอกมาว่า 2507 2507 ครับ แค่นี้ครับ พ่อใหญ่จารย์ลาวก็ได้ยินแค่นี้ครับ ลาวก็คิด 2507 ลาวก็ถามว่า พ.ศ. บ่ พ.ศ. บ่นาง ว่าซั่น ศพตัวนั้นก็บอกว่าจ้ะ แค่นั้น แล้วก็ปิดโลงครับ สรุปว่า หลังจากปิดโลงเสร็จปุ๊บ พ่อใหญ่จารย์ลาวก็หันหลังไปครับ สรุปว่าเรือนไทยที่พ่อเฒ่าจารย์ยืนครับ บ่แม่นเรือนไทยเลยครับ เป็นศาลาพักศพ โอ้ย ขนคิงลุก สรุปว่าตรงที่ว่าลาวยืนน่ะ คือเป็นศาลาพักศพครับ นี่ เห็นบ่ครับ ตั้งเลย บ่แม่นว่าผมขวัญอ่อนนะครับ คือเวลาเว้าไปนี่มันเหมือนกับว่าถ้าเราเห็นภาพนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าขนคิงลุก สรุปว่า เป็นวัดครับ เป็นศาลาพักศพ และก็ตรงที่ว่าผู้หญิงนอนนะ คือเป็นหม่องไว้ศพครับ คือศาลาเนี่ย มันมีเลขศาลาที่ว่าเก็บศพอยู่ เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อน ในศพเนี่ยคือคนที่ตายเพิ่นบอกว่า พ.ศ. 2507 แต่ศาลาพักศพเพิ่นเขียนว่า 281 281 นะครับ ศาลาพักศพ แต่ว่าศพบอกก็คือ 2507 มีส่ำนี้ครับ ความฝัน มีเท่านี้ ผมก็เลยว่าฝันนี่ฝันแปลกแฮงเนาะครับพ่อ ปกติมีแต่ว่าผีบอก แต่อันนี้พ่อถามผีเลย 2507 ส่วนตัวเลข แต่ว่าหากผู้ใดสิไปตีก็ไปลองไปพิจารณาเบิ่งครับ แต่ว่าพ่ออาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิบ่ตีครับ เพิ่นก็เอาแค่นี้แหละ มาให้ทุกคนไปลองพิจารณาเบิ่งครับ แค่นี้ 2507 ผู้ใดสิไปใส่สามตัวหน้า สามตัวหลัง หรือสิไปสลับตัดสองตัวก็แล้วแต่ แต่ศาลาพักศพคือ 281 ศพบอกก็คือ 2507 น่าจะเป็น พ.ศ. ครับ น่าจะเป็น พ.ศ. พ.ศ. ลาวเกิด ผมคิดว่านะ 2507 แต่ถ้าอายุก็น่าจะประมาณ แต่ถ้า 507 ก็ประมาณ 57 58 59 เนาะครับเนาะ ถ้า 2507 แต่ว่า พ่อจารย์ลาวบ่ได้บอกเด้อครับว่า 57 58 หาหยังซี้ ลาวบอกแค่ 2507 แค่นั้นเองครับ กับ 281 ผมก็เลยคิดว่าบ่แน่ครับ อาจจะมาเลขใหญ่ก็ได้ เพราะว่าพ่อลาวถามเลขเองเลย แล้วก็ผีก็บอกคือกัน แต่ถ้าหากว่ามักตัวเลขตัวนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เป็นความฝันของพ่อจารย์เนาะครับเนาะ ก็หวังว่าอย่าให้สุดแค่เลขน้อย เลขลาว แต่ก็จ้องให้มันฮอดเลขใหญ่สักเทื่อครับ แต่ถ้าหากว่าชอบก็ลองจดไว้ครับ เพื่อเปรียบเทียบกับหลายๆ เจ้า แต่ถ้าหากว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ ว่าความฝันของเราเนี่ยมันบ่เข้าจักเทื่อ แต่เราก็ยังเล่าฝันให้ฟังอยู่ครับ แต่เสียดายครับ มันไปออกแต่ฮานอยฮาลาวทีนี้ แต่งวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะถึงเลขใหญ่จริงๆ ก็ได้ โลงศพลอยมา แล้วก็ผีขอบ้าน ผีขอโลงครับ แต่ที่ไหนได้ครับ คือพ่อจารย์คือลาวฝันก็คือตรงนั้นคือเป็นศาลาพักศพ แล้วก็ผีอาจจะบอกเลขก็ได้ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ หมานๆ ครับ กับความฝันพ่อจารย์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ